ว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่3นอกจากผมและคุณกรณ์ควรจะเป็นใครทุกคนลงความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่าดร.การดีมีความ ผมต้องขอบคุณอีกหลายต่อหลายคนนะครับที่ทำงานหนัก ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ แม้ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเดือดร้อนมาก ทุกวัน ผมต้องฟังคำสั่งจากนายสาธิตวงศ์หนองเตย ว่ายุทธศาสตร์วันนี้เป็นอะไรอย่างไร ทุกวันผมถูกกดดันจากรองหัวหน้าพรรคทุกภาคว่าต้องไปปรากฏตัวในพื้นที่นั้นๆแล้วก็บังคับผมต่างๆนานา กระทั่งให้ถือกาสองใบ ขึ้นรถขึ้นมา แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงครับ ต้องบอกว่ามีคนทำงานอยู่เบื้องหลังอีกเยอะ ทั้งที่เป็นนักการเมืองทั้งที่เป็นคณะทำงานซึ่งผมขอบพระคุณจริงๆเพราะว่า ตอนเข้ามาไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องเลือกตั้งเร็วแบบนี้ แต่ทุกคนพร้อมทำงานเกือบตลอดเวลาใช้คำว่าเกือบตลอดเวลานะครับในการที่จะพาพรรคมาถึงจุดนี้ได้ขอบคุณทุกคนครับ ผู้สมัครทุกคนที่เดินเข้ามาภายใต้การรณรงค์ว่าสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ ตัดสินใจเข้ามาอย่างที่บอก โดยไม่มีความรู้สึกเลยว่าจะเข้ามาแล้ว มาเป็นสสได้อย่างสบายๆต่างจากหลายยุคหลายสมัยในวันที่พรรคเฟื่องฟู เราจะพบว่าทุกคนคิดว่าในบางพื้นที่แค่สวมเสื้อประชาธิปัตย์ก็มีโอกาสได้รับการเลือกตั้งแล้ว แต่วันนี้ ในวันที่ไม่มีอะไรแน่นอนคนเหล่านี้กล้าที่จะตัดสินใจเข้ามาด้วยความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้สมัคร ทุกคนในเขตเลือกตั้ง หรือนอกจากพี่อลงกรณ์แล้วอีกหลายท่านที่อยู่บนบัญชีรายชื่อ ซึ่ง ถ้าดูจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วได้แค่เพียง3คน แต่บอกว่าวันนี้อยู่ลำดับใด สำคัญอยู่ที่ว่าเป็นการแสดงตนว่ายังคงมีอุดมการณ์ประชาธิปัตย์และพร้อมที่จะช่วยเหลือพรรค แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ วันนี้ ผมและพรรคมาถึงตรงนี้ไม่ได้ ถ้าคนรุ่นก่อน บรรพบุรุษของพรรคผู้ก่อตั้งสืบทอดสืบสานอุดมการณ์มาจนวันนี้ประชาชนมาขนานนามว่าเป็นสมบัติของพ่อเฒ่า เพราะผมเชื่อมั่นว่า คนใหม่ๆหลายคนที่ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยแล้วมาถึงแล้วเจอพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนเราอยู่ อย่างมั่นคง ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเขา ใหม่มาก คนยังไม่รู้จักบางคนไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองเลยแต่ทำไมยังมีพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งพร้อมจะต้อนรับพร้อมจะสนับสนุนพวกเขา นี่ คือความเป็นสถาบันทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์อย่างชัดเจน และเป็นพรรคที่ขอยืนยันอีกครั้งว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ผมไม่เชื่อนะครับว่ามีพรรคการเมืองอื่นที่รองหัวหน้าพรรคส่งข้อความถึงหัวหน้าพรรคว่า you are crazy bastard มีพรรคเดียวที่ทำแบบนี้ได้ แต่วันนี้ สิ่งที่ผมจะพูดกับพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องเหล่านี้หรอก แม้ว่าผมซาบซึ้ง ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้รับในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายคนเห็นคลิป จะเห็นว่า ความผูกพันของพี่น้องกับเรามันลึกซึ้งจริงๆผมก็ไม่เคยคาดคิด วันที่มี สุภาพบุรุษท่านหนึ่ง ผู้ใหญ่ เกษียณอายุแล้ว พบผมที่ดินแดง เอารูปมาให้ดูว่า ผมเคยไปเป็นประธานแต่งงานตามคำเชิญของท่าน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเจอสิ่งเหล่านี้บ่อย แต่จู่ๆท่านก็กอดผม ร้องไห้ ไม่ได้ร้องไห้แล้วพูดไปนะครับร้องไห้แล้วพูดอะไรไม่ออกอยู่เป็นเวลานาน เพื่อที่จะบอกในที่สุดว่า ขอบคุณที่กลับมาช่วยประชาธิปัตย์ช่วยประเทศชาติ มันทำให้ผมรู้สึกสองอย่าง อย่างแรก ก็คือสิ่งที่เราทุ่มเทไปตลอดระยะเวลา 30 ปีเราเจออะไรอย่างนี้ มันคุ้มค่าแล้วครับ